เอาครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Resident Evil สอง ตอนที่ สิบสาม กันแล้ว อ่า ตอนนี้ครับเราจะมารับบทเป็น เอ่อ เป็นใครวะ หน่วยคอมมานโดนะฮะ เนื้อเรื่องพิเศษนะครับผม ผู้รอดชีวิตคนที่สี่นั่นเองนะฮะ ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เอ่อ พูดถึงผู้รอดชีวิตคนที่สี่นะครับ นั่นก็คือ ฮั้งนั่นเองนะครับ เราจะรับบทเป็นคุณฮั้ง เองนะฮั้งเป็นใครก็คือ เป็นหน่วยสวาทนะครับ ที่มาภารกิจชิงจีไวรัสนะครับผม แล้วก็ เอ่อ พลัดหลงกับเพื่อนๆ เพื่อนร่วมทีมโดย เรามาดูครับว่าฮังนั้นจะเป็นผู้รอดคนผู้รอดชีวิตคนที่สี่จริงหรือเปล่าเนี่ย มา ตอนนี้ภาคไทยด้วย มาดูดิ มันเป็นไง
นี่คือไนท์ฮอค ตอบด้วยอัลฟา อัลฟาได้ยินไหม
อื้อหือ
นายฮอกนี่คือฮังจากอัลฟาทีม
เพื่อนนึกว่าพวกนายจะโดนจัดการหมดแล้ว ฉันพยายามที่จะ
ฉันอยู่ที่จุด เค สิบสอง ต้องการทราบจุดหมาย
ไม่มีอะไรหยุดยมทูตตนนี้ได้
เดี๋ยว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  ขอเช็คอาวุธก่อนนะครับ เอ่อ มีอะไรบ้างเนี่ย มีลูกซอง มีแมกนัม โอเค
เลยจริงไหม
ลูกซอง
แจ้งจุดนัดพบมา
และนี่คือแมกนัม
ใจเย็นคุณยมทูตกำลังไปที่ประตูหน้าสถานีตำรวจ
โอเคเอาลูกซองแล้วกัน ไป
จะไปรับนายที่นั่น
รับทราบ
อ่า เพื่อนนะครับ จากทีมเฮลิคอปเตอร์นะฮะ มารับตัวฮังนะครับ เราต้องไปให้เร็วที่สุด ก่อนอื่นต้องระเบิดหัวมันก่อน นี่แน่ นี่แน่ ไป นี่แน่ ไป ไอ้นี่ก็ระเบิดหัวมันซะ ไป ไปไหนต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเสียงเพลงแปลกๆวะ ช่างไม่เถอะ ขึ้นไป แป๊บนะ เอ่อ ตัวเลือก เสียง เพลงประกอบ นี่ เพลงประกอบปิดมันซะ เพลงประกอบฟังดูแปลก เอ้ย มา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  เชี่ยมามามา แม่งโดนยิงไม่โดนสักตัว แต่ช่างเถอะ เราไม่โดน damage นะครับ อย่าให้มันโดน damage เนี่ย อย่าไปสนนะครับ ไป ไป โอ้โหย เชี่ยยิงให้หมอบมามามา เบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา โอ้โหย ไอ้บ้าไอ้หมาเวน นี่แน่ นี่แน่ ยิงยิงยิง โอ้ยแม่งโดนกัดโอ้โหยแม่งมันติดเหี้ยอะไรวะ นี่ไม่เป็นไร กูคือแฮงค์ เนี่ยกูโดนไอ้หมาเนี่ย แม่งเดินติดอะเมื่อกี้เนี่ย อะไรวะ เฮ้ยกูมาผิดทางไปเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ ไป เอานี่ไงนี่ไง <laughs> ลนนิดหน่อยนะครับขออภัยเล่นครั้งแรก เฮ้ยกัดอีกแล้ว ต่อยไป กูไม่มายุ่งกับมึง โอ้ยติดอีกแล้วไป ปล่อยมันกัดไป เราเป็นไร ไอ้นี่จีจีล่างอ่อน เฮ้ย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 แม่งมันจับมันจับมันจับ ยายายาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแม่งติดพิษอีก โอ้ เราใช้มีดทำไมวะ เดี๋ยวก่อนนะ ใช้ระเบิด แม่งปล่อยลูก มามามาเลย นี่แน่ จัดการ ปุ้มเข้าให้ อ่าไอ้นี่ก็จัดการ เอาไปกิน เอาจับไปแล้วไปเอาไปกิน แม่งติดติดติด พ่อมึงไอสัตว์เร็วเข้าไป โอ้ มันให้กูไปง่ายวะ นี่นี่แน่ ไม่เป็นไรครับเรามีสามทหารสี โอ้โหกว่าผ่านไม่ได้ ไม่แน่เจอแมกนัมกูหน่อย ขึ้นไป ไม่แน่ ไม่แน่ มีอะไร ไป เอาเข้าไม่ได้ ทางเดียวต้องลงไปแหละ เข้าไปไหนต่อวะ เอา เออใช่มันต้องขึ้นลิฟต์ โห ขึ้นไป นี่แน่ ดับเบิลยัดปากเข้าไป ไปต่อ นี่แน่ลิกเกอร์ ลิกเกอร์เหรอฮะ เป่ากระบาลแม่งเลย นี่แน่ อย่ามาขวาง นี่แน่อย่ามาขวาง ขึ้นไป แม่ชีวิตจริงกูตายเลย โดนขนาดนี้ นี่แน่ ไปเร็วที่สุด นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ไอ้แน่ เฮ้ยโอ้โหมีไม้ตัวนี่วะ ขึ้นไปขึ้นไป ตรงนี้ยาลุน เกลี้ยง ตุ้มเขาให้ มันติดฮะพ่อมึง จับได้จับไป ไปไปไปเข้าไปแม่งมากเกินไปสัตว์ ไม่แน่ เฮ้ยโอ้โหจับจับจับหาพ่อมึง ไป นี่แน่ นัดเดียวตาย ไม่มีอะไร ขึ้นไปสถานีตำรวจ ไทยแลนด์บอกว่า ไม่แน่โอ้โหไม่โดน พลาด โอ้โหไม่โดนละ พ่อมึง ปุ้มเขาให้ ไป อืม เฮ้ย ฮู้ อย่าลน โอ้โหแม่งกูกดปิด ไป ตุ้มเขาให้ เฮ้ยเบียงเบียงเบียง กูรีบ ไป เอ้า ชิบหายละ เอ้ากูไปทางไหนต่อเนี่ยไอชิบหายแล้ว ก็คือ แม่งกูหลงทางง่ายเนี่ย แม่งเอ้ย ไทยแลนด์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแผนที่แป๊บนึง อ๋อไม่ใช่ เออใช่ให้กูไปห้องโถงกลาง นี่ <laughs> ไป ตุ้มเข้าให้ ไป เออใช่แม่งห้องโถงกลาง นี่เอานี่ไปแดกซะ อย่าไปล่น นี่ ยัดปากเข้าไป ชิบหายแล้วกูลงทางแล้ว เออใช่มันต้องเข้าห้องนี้ ไม่ ไป นี่ไม่เอา ไป อืมแม่ง โอ้โหยไม่แล้วอ่ะ นะมาขวางหน้ากูอีกแล้วอ่ะ ไป เชี่ยแม่งไอ้ไทยแลนด์ เอาแล้วให้ไปไหนอีกอะ ไป เฮ้ยติดติดติด ตรงไป ไอวี่ นี่แน่ เจอระเบิดกูหน่อย เอา หลงทางแล้ว พ่อมึงไอสัตว์ กูหลงทางแล้วอ่ะ ทางไหนต่อ นี่ไงทางหนีไฟอยู่นู่น กูมาทางไหนวะ ชั้นลอย เออใช่ กูมาผิดทางปะโถเอ้ย แม่งหลงทาง ไม่ใช่ เข้าผิดห้องนะครับ ขออภัยนะ <laughs> มาตัวนี้มีเรียไข่ซอมบี้อยู่นะครับ มา เออ มาทางนี้ เฮ้ย นี่แน่ เอาไปกิน ไป แม่งเอ้ย ทางไหนไปทางไหนวะเนี่ย ป้าบเขาให้ อึดนะมึงอ่ะฮะ ไป เฮ้ย นี่เก่งอะ พ่อมึง เงียบ มึงตื่นตัวเร็วเลยนะ ไอ้ไทยแลนด์ ไป เอา ทางไหนต่อวะ ทางนี้เหรอ เออใช่ ทางนี้แหละ เฮ้ย ลงไป ลงไป
ฮังหมดเวลาแล้ว
ไปเถิดนายครับ
แม่ง อะไรกันนักหนาเนี่ย ไป มา กู กูคือฮั้งคนอึด ไม่เป็นไรเว้ย เรื่องแค่นี้มันขี้มา ไป เรื่องแค่นี้มันขี้มา นี่ โอ้ย ไปไปไป นี่มึงเจอระเบิดลูกเกี้ยงไปหน่อย <laughs> นี่ระเบิดลูกเกี้ยงยัดปาก นี่ไป เงียบเข้าให้ พ่อมึง กูไม่ใช่ของกิน โอ้โหย เฮ้ย กูแม่งชอบสะดุ้ง นี่ ไป วู้ เฮ้ ขาลุย ฮ่าฮ่า ฮ่าเหนื่อยชิบหาย ไม่ใช่สูตรโกงกูตายเลย
นายกลับมา
ฉันอยากเจอยมทูตสักครั้ง
นี่ ฉันอยากเจอโดมทูตสักครั้งหนึ่งอะ เฮ้ยผ่านแล้วนะครับ เฮ้ยผู้รอดชีวิตคนที่สี่ ใช้เวลาไป สิบแปด นาที ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับผม ถือว่าเป็นสถิติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เอาเถอะ ถือว่าเป็นการเล่นครั้งแรกก็แล้วกัน เอา มีโหมดเต้าหู้อีกนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมดเต้าหู้ใน part หน้าก็แล้วกัน สำหรับ part นี้ ไซโยนาร่าครับผม